เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สามสิบ สิงหาคม ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายไมตรี ประเสริฐ นายกเทศมนตรีตำบลดอนหัวฬ่อ ได้นำตัวแทนทีมอเวซัม ซึ่งเป็นเยาวชนจังหวัดชลบุรี ประกอบด้วยเด็กหญิงลลนา ต้องก่ำ เด็กชายจิรภัทร เรือนกุณา เด็กหญิงชาลิสา ประดิษฐ์วงศ์ เด็กชายชลธร ภาชนะ นายคุณานนท์ สายปิง และนางสาวกชกร แจ้งสุข เข้าพบนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ในโอกาสที่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ถึง สาม เหรียญทอง ในการแข่งขัน World Hip Hop Dance Championship สองพันยี่สิบสอง ที่ฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น จำนวนถึง สี่สิบห้า ทีมจากทั่วโลก เพื่อรับของขวัญและกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อฝ่าฟันไปแข่งขันรักษาแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้านนายเพชรพสุข วันแก้ว โค้ชและครูผู้ฝึกสอน กล่าวว่าในทุกปีจะทำการคัดเลือกเด็กที่มีศักยภาพรักการเต้น มาฝึกซ้อมแข่งขันต่างประเทศทุกปี ซึ่งก็จะคว้ารางวัลมาโดยตลอด จนมาในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ได้หยุดเข้าแข่งขัน สอง ปีต่อเนื่องจนมาในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ประสบความสำเร็จ พาทีมได้แชมป์โลก ซึ่งถือว่าในปีนี้เยาวชนไทยสามารถทำได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งก็ต้องพยายามฝึกซ้อมให้ดีที่สุด เนื่องจากในปีหน้าสามารถเข้าแข่งขันได้เลย โดยไม่ต้องแข่งรอบคัดเลือก แต่ต้องไปแข่งในรอบชิงชนะเลิศ เพื่อรักษาแชมป์ ครองแชมป์ต่อไป
สอง เดือนกันยายนเป็นการแข่งเออของ Cheer Association เราเป็นเจ้าภาพในปีแรกในการแข่งขันในรายการ Hip Hop Cheer ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันที่ สอง เป็นการชิงแชมป์ระดับประเทศไทย วันที่ สาม เป็นการชิงแชมป์ระดับนานาชาติ และวันที่ สี่ เป็นการชิงแชมป์เอเชียก็ฝากให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้น้องในการคว้าชัยแล้วเราหวังว่าครั้งนี้มันก็ไม่ได้ยาก เพราะว่าเราได้ระดับรางวัลระดับโลกมาแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของการชิงแชมป์เอเชีย ชิงแชมป์ไทย ชิงแชมป์นานาชาติ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากสำหรับเรา เพราะฉะนั้นขอฝากเป็นกำลังใจแล้วฝากสนับสนุนพวกเราทีม Awesome ต่อไปด้วยค่ะ
ก็วันนี้นะครับก็มีน้องๆนะครับของชลบุรีเราซึ่งมีความสามารถนะครับ ซึ่งก็ไปแข่งขันในการแข่งขันประกวดนะครับเรียกว่า World Hip Hop Dance Championship นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกามานะครับแล้วก็สามารถได้รับรางวัลชนะเลิศมาถึงสอง สองประเภทนะครับแล้วก็ยังมีอีกทีมหนึ่งนะครับก็เป็นทีมจากชลบุรีเหมือนกันเนี่ยนะฮะซึ่งซึ่งมีสองทีมนะครับไปแข่งขันเนี่ยอีกทีมหนึ่งก็ได้อันดับสาม ก็จะเห็นได้ว่าน้องๆนะครับของเราในชลบุรีเนี่ยแล้วก็ทีมงานเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับเดี๋ยวนี้เด็กของเราเป็นเด็กที่เก่งมีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความสามารถในมากมายหลากหลาย นะครับแล้วก็เขาก็ไปสร้างชื่อเสียงที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับวันนี้ผมเองในส่วนของ เอ่อเป็นตัวแทนของชาวชลบุรีเนี่ยก็มาให้กำลังใจกับน้องๆทั้งสองทีมที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดชลบุรีของเรา นะครับไม่ง่ายนะครับการที่น้องๆเนี่ยโดยพ่อแม่ผู้ปกครองโค้ชเดินทางไปโดยการสนับสนุนหลักๆเนี่ยจะเป็นของผู้ปกครองกันเองผมเองก็ช่วยเป็นเพียงแค่เพียงส่วนหนึ่งเล็กน้อยสำหรับในการส่ง ทีมนี้ไปแข่งขันยังต่างประเทศนะครับดังนั้นความสำเร็จที่ชนะกลับมาในครั้งนี้ ต้องยกให้กับ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กทุกคนและก็ทีมงานที่มีการตั้งใจฝึกซ้อมเสียสละกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะครับเราก็เป็นผู้สนับสนุนช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้พวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆชลบุรีของเรา นะครับเราคิดว่าโอกาสต่อๆไปนะครับจะได้มีการช่วยผลักดันน้องๆกลุ่มนี้ให้ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกอีกเช่นเดียวกัน
สนับสนุนโดย Rabbit Park คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย เจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy